เฉพาะตัวต right? ันนี no <S S ้คร huh ah, ับเฉนาหาคุ้มอยู่ไหนหน่ดูนะครับกันก็งออับบันเลย3 6 9ลายเฉพาะตัวตันนี้ครับสวยนาครับ สามเจ็ดศูนย์ลายเฉพาะตัวตรงนี้ครับสามครับสามเจ็ดหนึ่งลายเฉพาะตัวตรงนี้ครับผ่านครับสามเจ็ดสองลายเฉพาะตัวตรงนี้ครับ สามครับสามเจ็ดสามลายเฉพาะตัวตัวนี้ครับห,ห้ามเบ่งเรื่องคุณภาพผ่านครับอย่าลืมชมคลิปสอนคว้างกันต่อนะครับเ,เดี๋ยวเรามาเริ่มพิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับกำหม,มัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหม,มัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้งมาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับนะครับที่นี้เราจะจับบูมแรลงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับแบบนี้นะครับโคนเล็บโคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับจะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมแรลงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หากข้อมือขึ้นนะครับตั้งศอกให้ศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปลาลูกดอกนะครับกอนขว้างนะครับจับล้มหลวมนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกล้มหลวมไว้ด้านนี่ติดหลังมือนะครับข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปลาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้เพราะข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการกว้างสบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับสบัด ให้ขหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบุมแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่ากว้างออกตัวน,นอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับโอเคครับ